สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ รับชมรายการชนกลุ่มหลอน
ชนกลุ่มหลอนใช่ครับผม
รายการนี้นะครับ เราจะเชิญแขกรับเชิญนะฮะตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆเราแล้ว
ใช่ ใช่
นะฮะน้องชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อก๊อตครับผม
ชื่อก๊อตนะฮะ
ครับผมตอนนี้ก็คือเป็น
นะครับ
EP ที่3 แล้ว
EP ที่3แล้วนะครับ
ครับอย่างที่บอกก็คือรายการเราจะเชิญ แฟนเพจหรือคนทางบ้าน
ครับ
มานั่งเล่าเรื่องประสบการณ์หลอนๆของตัวเอง
ครับ
มาถ่ายทอดความรู้สึกให้กับแฟนเพจกับแฟนช่อง YouTube ของเรา
ครับแล้วก็ผมแนะนำอย่างนี้นะครับก่อนที่จะเล่าก่อนที่จะฟังนะครับก็แนะนำให้ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะดับไฟในห้องให้หมดเลย
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วก็จินตนาการภาพตาม
ใช่ครับผม
นะครับถ้าฟังคนเดียวได้นี่ยิ่งดี
ยิ่งดีเลยฮะ
ยิ่งดีเลยนะ
ครับผมยิ่งดีเลยครับผม
นะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ
กับเรื่องวันนี้ชื่อเรื่องว่าหนูอยากเล่นด้วย ยังไงก็เรามาฟังประสบการณ์จากน้องก๊อตกันดีกว่าครับ
ครับผม
ครับผม
เริ่มได้เลยครับ
ครับก็ผมนะครับก็คือผมไปเที่ยวที่บ้านเพื่อน
ครับ
คือเป็นเพื่อนสนิทกันแล้ว
ดังนิดนึงครับดังนิดนึงเสียง
คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วทีนี้พ่อแม่ของเขาชวนเราแบบว่าไปนอนเล่นด้วยก็แบบว่าไปนอนที่บ้านเหมือนแบบว่าเป็นไปนอนบ้านเพื่อน
ครับ อืม ครับ
นอนค้างคืนที่บ้านเพื่อน
อะไรแบบนี้ใช่ครับประมาณนั้นครับ แล้วทีนี้ พอผมไปนอน พอผมไปนอนเสร็จปุ๊บก็ คือแบบว่า ในห้องผมจะเป็นห้องมีผม มีเพื่อน
ครับผม ครับ
แล้วก็มีพ่อของเพื่อน
ครับ
นอนสามคนก็คือเพื่อนกับพ่อของเพื่อนอะนอนบนเตียง
อืม
แต่ผมอะคือเป็นปูพื้นปูแบบว่าปูผ้าห่ม
อ่า
มีที่นอนเป็นที่นอนปิกนิกอะครับให้
ปูผ้าห่ม
เอาผ้าปูนอนกับพื้น
นอน ใช่ใช่ใช่ครับ
นอนกับพื้นข้างๆเตียง
ครับ
ใช่ครับประมาณ
ที่พ่อกับเพื่อนนอนอยู่
คือนอนนั้นก็คืนนั้นก็นอนไปเรา ก็แบบว่าคิดว่าไม่มีอะไร
อืม
เราก็นอนเราเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วชอบดูยูทูบตอนนอนแล้วก็เลื่อนเพลงดูหนังไปเรื่อย
อืม อ่า ครับ
ประมาณตีสอง ช่วงเวลาประมาณตีสองใช่ครับแล้วแบบว่าเรา
เวลากำลังสวยนะเวลานี้นะ
เวลานี้คือเวลาหลอน
ครับ
คือเวลาเราแบบว่ากึ่มกึ่มตาเราก็เริ่มจะผ้ามัวเริ่มจะปิดไงครับ
อ่า
เราก็แบบว่าไม่ไหวแล้วเราก็ขอนอนดีกว่า
ครับ
พอนอนเสร็จปุ๊บเราก็วางโทรศัพท์ไว้ที่ข้างหูเรา
อืม
วางไว้ปุ๊บ ไม่ได้เปิดเพลงแล้ววางไว้แล้วก็เราก็นอนหงายเหมือนนอนคนนอนปกติอะพี่นอนแบบนอนหมอนสูงด้วยผมเป็นคนนอนหมอนสูง
อ่า ครับ ครับ
ผมก็นอนปุ๊บหลับไปสักพักหนึ่ง อยู่ๆแบบว่าตัวเราอ่ะมันเริ่มชาตั้งแต่ขาขึ้นพี่ชาขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เหมือนแบบว่ามันเย็นแบบวูบเหมือนชาวูบขึ้นมาตรงหูครับ
อืม
อืม
พอ
อันนี้คือเราหลับไปแล้วใช่ไหมหลับไปแล้ว
ใช่ครับหลับหลับแต่เหมือนเรายังหลับไม่สนิทอะพี่
อ่าอ่า
ก็คืออาการเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น
หลับ ใช่ครับ
ครับครับ
ถ้าพูดอย่างนี้
หลับไม่สนิทแล้วทีนี้แบบมันช้างตัวฟุบฟุบขึ้นมาปุ๊บแล้วทีนี้เราก็ลืมตาขึ้นมา
อืม ครับ
แต่สิ่งแรกที่เราลืมตาคือเราจะพลิกตัวผมจะนอนแบบว่านอนตะแคงเนี่ย
อืม อืม
เราขยับไม่ได้
อืม
มือแบบว่าปุ๊บ
อืม
มันติดแบบว่าเรากระตุกกระตุกอะพี่
ครับ
แบบเรานอนแบบว่ามันขยับเขยื้อนตัวไม่ได้
ครับ
ใช่ครับแล้วผมเป็นคนที่แบบว่า ถามว่าเชื่อเรื่องผีไหมผมไม่เคยเจอผีมาก่อน
อืม
อืม
แต่ผมเป็นคนที่แบบว่า อยากรู้
ครับ
ว่าผีมีจริงไหมแต่ผมไม่อยากเจอ
อืม
ประมาณนี้ครับแต่ผมเคยไปถามแล้วว่า
อืม
แต่ก็ไม่ท้าทาย
ไม่ได้ท้าทายเลยครับคือไปถามพี่ๆที่หอว่า
ครับ
เวลาผีพี่เจอผีไงเขาบอกว่าผีอำถ้าผีอำก็คือผมก็ถามว่าผีอำคือยังไงพี่
ครับ อืม
ว่าจะตัวแข็งจะขยับไม่ได้
อ่าใช่ครับ
ให้เราแบบว่า ลองกั้นใจนับหนึ่งถึงสองสามแล้วเราลองกระตุกทีเดียวถ้าหลุดก็คือแบบว่าอะไรมันจะตื่นทำให้เราตื่นขึ้นมาแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อื
ผมก็เลยแบบขยับไม่ได้ปุ๊บผมเลยคิดไว้ว่า
ม
เอาแล้วผมโดนผีอำแล้ว
ครับ
อืม
ตอนนั้นคือ ในใจคิดว่าปุ๊บผมลืมตาขึ้นมาผมมองเลยว่าผีอยู่ตรงไหน
อืม
อืม
คือเรามองแล้วว่าตรงไหนผีอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ครับพอเราเป็นคนนอนหมอนสูงเราก็พอลืมตามาเราก็จะเห็นแค่ เหมือนแบบเรามองเห็นทั้งตัวเราครับเห็นปลายเท้าเราเนี่ย
อ่าอ่าครับ ครับ
อ่าใช่ครับ
ตรงเท้าซ้ายผมอะจะมีตะกร้าผ้าอยู่
อืม
เป็นตะกร้าผ้าแล้วก็มีผ้าอยู่เป็นกองใช่ไหมพี่เป็นกองก็เป็นพูนๆเนี่ยแต่ฝั่งขวาเนี่ยคือมันไม่ใช่ตะกร้าผ้า
ครับ อืมมันคืออะไร
มันเป็นเงาเหมือน
อุ้ย
ผมนั่งให้ผมนั่งได้ไหมพี่มันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนผู้หญิงอะนั่งกอดเข่าอะ
อ่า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 
แล้วก็คุมเงี้ยคุมแบบกอดเข่าตัว
อ
โอ้ยื
ม
เองแล้วก้มหน้าอย่างเงี้ย
หลอนนะ
หลอนแล้ว
หลอนนะ
คุมมาผมก็
จริงนะ
มองปุ๊บครั้งแรกปุ๊บผมก็มอง ใช่หรือเปล่าคือในใจเราคิดว่าใช่หรือเปล่านี่ผีหรือเปล่าพอเราคิดไปว่าใช่ผีหรือเปล่าเหมือนแบบเขาเริ่มแบบว่า
อ่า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 
คลานมาหาเราอะพี่
โอ้โ
คือ
คานเข้าไป
ห
คลานใช่ครับคือแบบว่า
อีก
คานด้วย
คลานแบบว่า
อ่า
คลานมาหาเราตอนนั้นคือแบบในใจคือแบบว่าในหัวเราคือแบบว่าสติเราเหมือนไม่ค่อยอยู่กับตัวพี่
ครับ
แบบใจเต้นรัวแล้วเหงื่อแบบว่าตกหมดเลยพี่เหงื่อตกแล้วแบบว่า
อืม
มันขนลุกมันทำอะไรไม่ถูกอะพี่ผมก็ ตอนนั้นก็นั่นแหละครับพึ่งแบบว่าพึ่งพระสวดมนต์แบบว่านะโมตัสสะเลยพี่ท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะไงพี่พอค่อยๆแบบว่าเราก็หลับตาท่องไปท่องไปเหมือนเราแบบว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนคือเพราะเราหลับตาพี่พอเราลืมตาเข้ามาเหมือนเขามาอยู่ข้างหน้าเราอะ
อืม ครับ โอ้โห
โอ้โห
เหมือนแบบว่าเป็นผมแบบว่าผมปิดหน้าพี่หน้าเราแล้วผมก็เลยบอกว่า ผมมาดีครับ
แต่ว่าในระยะประชันชิดเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วคือแบบเราขยับหน้าเราลืมแค่พอเราลืมตามาผมเขาอยู่ข้างหน้าเราไงครับ
อือหือ
เหมือนเขาแบบว่ามาดูว่า
นี่ถ้าเป็นพี่นี่เยี่ยวราด
อืม
ผมตอนนั้น
แบบว่า
<laughs> มัน
ระยะขนาดเนี้ย
สุดๆใช่
ใช่ครับ
สุดๆมาก
แล้วมือพอผมบอกว่าคิดว่า ผมมาดีครับผมมาดีผมมาดีครับผมมาดีแล้วเหมือนแบบว่าเขาก็มาดูเหมือนเขามาเห็นเราปุ๊บแล้วเขาก็เหมือนแบบคลานลงไปพอเขาคลานถอยกลับไปปุ๊บเหมือนเขาออกไปทางซ้ายทางเท้าเราทางซ้ายครับ
ครับ
อืม
พอออกไปปุ๊บผมกั้นในใจเลยนับเลยหนึ่งสองสามแล้วผมก็พูดออกมาครับพูดแบบ
ครับ อืม
ในของเราแบบไม่เอ้ยแบบจะกระตุกออกมาให้มันหลุดเงี้ย
อืมอืม
อ่าครับผม
ครับ
ที่เราบอกพี่เราพอกระตุกปุ๊บ
อ่าฮะ
มันไม่ออกพี่
อ่า
พอกระตุกปุ๊บเราไม่ออกปุ๊บแล้วมือเรา จากเตียงกับเพื่อนเตียงเพื่อนเราอยู่เนี่ยเตียงอยู่นี่แล้วมือเราอยู่ใกล้ๆเตียงอะ
ครับ
ผมพยายามที่จะเอามือเคาะเตียงอะมันไม่ได้แล้วเวลาผมพูดอะคือเสียงผมพูดอะเสียงมันออกไปแต่ว่าปากผมแบบว่าอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
อ้าปากเฉยๆอะไรแบบประมาณนี้ครับ
ครับครับ
มันกระตุกแบบผมก็ไม่เอ้ยปุ๊บพอตุกปุ๊บผมลืมตาอีกทีเหมือนเขาหันหน้ากลับมา
อืม
อืม
โอ้โห
เหมือนว่าเราไปท้าทายอะไรเขาไงครับ
โอ้
อ่าอ่า
พอแล้วเขาก็เดินกลับมาอีกทีแล้วผมว่าผมมาดีครับผมมาดีผมขอโทษครับผมท่องเลยผมขอโทษครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับเนี่ยครับ
ครับ ครับ
พอสักพักหนึ่ง พอผมขอโทษปุ๊บเหมือนเขาจะไปแล้วครับแล้วตัวเราก็หายชา
อืม
พอตัวเราหายชาปุ๊บผมก็ทีนี้ผมก็เริ่มแบบว่าตั้งสติลองกระดิกนิ้วก้อยก่อนเพราะเรานอนหงายมือไงครับ
อืม ครับ อืมอืม
เราหงายมือแล้วผมก็สะกิดนิ้วก้อยปุ๊บมันเราลองนับนิ้วดูถ้าเรากำหมัดได้ปุ๊บแสดงว่าเราหลุดแล้ว
ครับ อ่า
พอเรากำหมัดปุ๊บหลุดแล้วผมก็ลุกขึ้นมานั่งก่อนเหงื่อนี่แบบว่า คือมัน
ชกเลย
ใช่ครับเราไม่ได้แบบแอร์ก็เปิดเย็นนะพี่แต่เหงื่อ
อ่าอ่า
อืม
เราโชกเลยเราก็ ผม ตั้งสติปุ๊บผมหอบเสื้อผ้าหอบผ้าห่มของผมครับขึ้นไปนอนกับพ่อกับเพื่อนบนเตียงเลยแล้วผมก็บอกว่า
อืม
เพื่อนขอนอนด้วยแต่ขอนอนตรงกลาง
ในจังหวะที่เรากำลังดิ้นสู้เนี่ย ที่เรากำลังสะบัดตัวก็ไม่มีใครได้
ใช่ ไม่มี
ยิน
เหมือนแบบว่าเรากระตุกไม่ออกอะพี่เหมือนไม่มีใครได้ยินคนอื่นเพื่อนผมยังไม่หลับนะพี่
อ่า ครับ
เพื่อนผมก็นอนดู YouTube อยู่แต่ว่าไม่ได้หันหน้ามาทางผมอะคือแบบว่านอนตะแคงไปอีกทางหนึ่งอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
คือแล้วเขาก็ผมก็พอผมลุกขึ้นเพื่อนผมก็ถามว่าผมก็ถามว่าขอนอนด้วยผมก็สะกิดเพื่อนว่าขอนอนด้วยขอนอนตรงกลาง
อืม
เพื่อนบอกว่าอ้าวทำไมเป็นไรอะ
ครับ
ผมบอกว่าโอ๊ยไม่เอาอะไม่อยากพูดแล้วเพื่อนผมก็ถามว่า มึงเจอใช่ไหม
อื
อืมเพื่อนรู้เลย
ม
ใช่ครับเพื่อนเป็นคนบอกว่ามึงเจอใช่ไหมผมบอกเอ้าทำไมรู้อ่ะ
โอ้โห ครับ
เพื่อนบอกว่า กูก็เคยโดนมาเหมือนกัน
อื
อ
เนี่ยครับ
ม
เพื่อนืพูดอย่างนี้ผมบอกโอ้โห
ม
ผมก็ถามว่า เป็นผู้ชายผู้หญิงเพื่อนบอกผู้หญิงโอ้โหผมก็เลยบอกว่าใช่เลยชัดเลย
ชัดเลย อืม
อืม
ตื่นเช้ามาผมก็ <coughs> ผมก็เลยไปถามผมก็เลยเล่าเรื่องเพื่อนก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่ของเพื่อนฟัง
ครับ
แล้วทีนี้พี่สาวของเพื่อน
อืม
ก็อยู่ด้วย
ครับ
แล้วพี่สาวก็บอกว่าอ้าวโดนเหมือนกันเหรอ
อื
อืมแสดงว่าคนที่อยู่บ้านหลังนั้นอ่ะ
ม ก็โดนกันมา
เขาโดนกันเกือบทุกคน
คนที่อยู่บ้านนั้นไม่ใช่โดนครับก็พี่สาวของเพื่อนน่ะไม่โดนครับแต่ว่าแฟนของพี่สาวเพื่อนนะครับเขาโดน
อ๋อเป็นคนนอก
ใช่ครับเป็นคนนอกส่วนมากคนนอกจะโดนครับ
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับแล้วเขาแม่เขาก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกลูกก็เป็น
อืม
อืม
น้องๆที่บ้านนั่นแหละเขาอยากเล่นด้วยเขาอยากมาคุยด้วยเขาอยากมาดูเขาไม่คุ้นเคยกับ
น้องๆที่บ้าน
อ่าใช้คำว่าน้องๆที่บ้านเนี่ย
เราอะไรแบบเนี้ย
นี่คือ
นะฮะ
ก็เหมือนแบบว่า
มันนึกถึง
<coughs> ผมก็ใช่ครับประมาณน่าจะเป็นกุมารนะครับ
กุมาร ครับ
ว่ามีกุมารที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านอะไรแบบนี้ครับเหมือนแบบว่าเขาอยากมาว่าเขาไม่เคยเห็นหน้าเราเขาอยาก
อืม ครับ
มันเล่นด้วย
มาเล่นด้วยมาดูว่าเฮ้ยใครมานอนบ้านอะไรแบบประมาณแบบนี้ครับ
อืมอืมอืม นี่น่ากลัวนะ
ใช่เรื่องนี้
เรื่องนี้นี่ผมให้10 ดาวนะ10 กะโหลกเลยนะ
ใช่ เรื่องนี้น่ากลัว
แต่
ครับผม
ตั้งแต่นั้นมาผมไม่ไปบ้านเพื่อนอีกเลยครับ
อืม
ก็คือเหมือน เรื่องที่แล้ว EP แล้ว
ครับ
ก็คือผีอำแต่อันนี้น่ากลัวกว่า
ใช่ อันนี้น่ากลัวกว่า
อันนี้น่ากลัวกว่าและอย่างที่บอกคืออาการผีอำเนี่ยมัน จะเป็นอาการเหมือนกันหมดเลยอาการเดียวกันเลยก็คือ
อืมเหมือนกันหมดใช่
จะขยับร่างกายไม่ได้
อืม
แล้วก็พูดอะไรกับใครก็
ไม่ได้แล้วก็จะเหนื่อยหายใจเหนื่อย
ไม่ได้ตะโกนใช่ อืม
ตะโกนยังไงก็แบบว่าเหมือนเราอ้าปากเฉยๆไม่มี
ใช่ใช่
อืม
เสียงออกมา
เพราะอย่างที่บอกว่า ถ้าคนไม่เคยเจอนะ
ใช่
จะ เขาเรียกว่าไงจะ คิดหรือว่า
ใช่ครับ
จะจินตนาการไม่ออกว่ามันน่ากลัวขนาดนี้เหรอแต่คนที่เคยเจอหรือประสบมาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากและ
อืม ครับ เออใช่ อืม
สิ่งที่น้องก๊อตโดนเนี่ย
อืม
ผมพูดได้เลยว่าหลอน
หลอนจริงหลอนจริงแล้วยิ่ง
หลอนมาก ยิ่งฉาก
ในจังหวะที่เข้ามาหาประชันชิดเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นพี่เนี่ยนะมันก็ทำอะไรไม่ถูกนะ
ใช่ ใช่ เป็นผมก็ค
ใช่ครับ
เออ
ผมทำ
งสลบไปเรียบร้อยเลย
เออ
ผมเรื่องนี้ถือว่าน่ากลัวเลย
คือถ้าเจอกันห่างๆเนี่ย มันก็ยังพอตั้งหลักกันได้ถูกไหม
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แต่นี่คือแบบรัศมีแค่แบบห่างกันแค่ศอกนึงอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอด
ใช่ ก็ ไงวันนี้ก็
เต็มที่เลยเรื่องนี้สุดยอดมากผมให้10 กะโหลกเลยเรื่องนี้นะครับ
เต็มที่เรื่องนี้ผมว่า ครับผมใช่ และณเวลานี้เราเล่าก็โอ้โห
เออไม่แล้วมันบวกกับด้วยที่สตูดิโอของเราเนี่ย
เที่ยงคืน
มันก็มี
มี
อ่า
น้องๆน้องเหมือนกัน
น้องๆเหมือนกัน มีน้องๆเหมือนกันแล้วก็มันก็
ครับผม
เจอเหตุการณ์แปลกๆมา
ใช่ก็ในสตูดิโอเราเจอกันหลายคนแล้วนะ
หลายคนหลายคน
กับเหตุการณ์แปลก
ใช่
ครับผมยังไงก็ เหมือนเดิมครับก็ขอฝากรายการ
ชนกลุ่มหลอนนะครับ
ชนกลุ่มหลอนแล้วก็ กับเพจ
กับเพจใช้ชื่อเดียวกันเลยใช้ชื่อเดียวกันเลย
ชนกลุ่มหลอน ช่อง YouTube ก็ใช้ชื่อชนกลุ่มหลอนครับ
นะครับแล้วก็กด Subscribe
ใช่ยังไงถ้าเกิดชอบก็กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจ
อ่า ครับผม ใช่ใช่
เพื่อเป็นฝันและกำลังใจให้เราทำ
แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะถ้ามีโอกาส
ครับผม ใช่
พอจบพอเหมาะเราออกนอกสถานที่
ออกนอกที่แน่ๆเราไปแน่ๆครับตรงไหนที่ว่าเฮี้ยนตรงไหนที่ว่ามีเรื่องที่น่ากลัวน่ากลัวเราไปแต่เราไม่ไปลบหลู่หรืออะไรครับไม่ได้ไปบุกแบบก็เรียกไปบุกไปลบหลู่แต่เราแค่จะเหมือนว่าอาศัยสถานที่ในการเล่า
อ่า อ่า ครับเราไป อ่า ครับ อืม
เรื่องหลอนๆให้
หรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านใครมีที่หลอนๆ
ใช่
inbox เข้ามา
inbox แนะนำมาได้ครับ
แนะนำมาได้
ใช่แล้วก็
นะครับแนะนำมาได้
และอย่างที่บอกและ ใครอยากจะมานั่งเล่าตรงนี้หรืออยากจะไปกับเราด้วย
ครับ อ่า
กับการเล่านอกสถานที่นี้ก็สามารถ
ครับ
inbox เข้ามาในเพจรายการได้
ใช
เรายิน่ดีครับยินดีทุกท่านครับยังไงก็ฝากรายการด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องก๊อต
ขอตัว ครับผม
ที่มาแชร์ประสบการณ์หลอนๆให้เราฟังยังไงก็ขอบคุณมากครับ
อ่า ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไงก็
อ่า
EP หน้า
ครับ อี
เราจะเชิญใครมาหรือว่าเราจะไปนอกสถานที่ยังไงก็ฝากกดติดตามทางหน้าเพจนะฮะเราจะเหมือนกับว่าอัปเดตข่าวสารตลอดแล้วก็อย่างที่บอกในเพจเราก็จะมีเรื่องหลอนๆหรือเรื่องประสบการณ์
ก็ฝากติดตามนะครับ มีอัปเดตข่าวสาร ครับ อืม
หรือสถานที่เฮี้ยนเราก็จะพยายามเอามาลงให้
อืม
แฟนเพจเราได้อ่านได้
ครับ
เขาเรียกไงได้ซึมซับ
ได้ติดตามกันอืม
ติดตามความหลอน
ครับผม
ยังไงวันนี้ก็
ก็
ขอขอบคุณ
ขอตัว ลากันไปก่อนนะ
ขอตัว ใช่ครับผมยังไงก็
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ